เรื่องย่อละครปีศาจแสนกลพรตหนุ่มพนักงานธนาคารหน้าตาดีที่มุมานะทำแต่งาน สมถะยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงไม่เคยทำตัวออกนอกลู่นอกทางหัวโบราณสุภาพถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดจนคนทั้งธนาคารให้ฉายาว่าหลวงตา มุ่งมั่นจะเก็บเงินแต่งงานกับชัชรีแฟนสาวที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของธนาคารที่รักและเข้าใจเขามานานหลายปี แต่ฐานะที่แตกต่างของเขาทั้งคู่ทำให้ดูเหมือนว่าคงอีก10 ปีพรตจึงจะเก็บเงินสร้างเรือนหอซื้อแหวนเพชร และยกสินสอดมูลค่ามหาศาลมาสู่ขอเธอได้ตามที่ ถไงและพิไลเรียกร้องชัชรีพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขายืมเงินเธอไปใช้ก่อน เพราะเธอไม่อยากรอถึง10 ปีแต่พรตปฏิเสธมุ่งมั่นจะเก็บเงินด้วยกำลังตัวเองเท่านั้น พรตจนปัญญาที่จะพิสูจน์ให้ทางบ้านชัชรีเห็นว่าเขาจะเป็นเขยที่มีอนาคตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชลาลัยพี่สาวคนโตที่เจ้ากี้เจ้าการและเป็นจอมเผด็จการในบ้าน เธอผลักดันชัชรีให้ได้เข้าสังคมชั้นสูง และเธอก็กระดีกระดาสุดๆเมื่อไวยกูลทายาท CEO เจ้าของเครือข่ายโรงแรมใหญ่ในประเทศตกหลุมรักชัชรีไวยกูลบุกทำคะแนนด้วยฟอร์มรวยหรูของขวัญกำนัลมากมายจนทำให้ชัชรีชักจะกลัวใจพ่อแม่ตัวเอง ที่อาขาผวาปีกต้อนรับชายคนใหม่ที่ต่างจากพรตอย่างฟ้ากับเหว พรตชวนชัชรีไปปรับทุกข์ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ถึงท่าทีที่สมาชิกในครอบครัวของชัชรีมักจะแสดงอาการรังเกียจว่าเขาจน ชัชรีงอนว่าตนหมดหวังแล้ว ว่าจะได้แต่งงานกันในชาตินี้จนถึงขั้นทะเลาะกันชัชรีพลั้งปากตะโกนท้าทายขอให้ภูตผีเทวดาปีศาจที่อยู่ในสวนสาธารณะแห่งนั้นมาช่วยให้ความรักของเธอสมหวัง จู่ๆก็เกิดลมพายุฝนพัดอย่างรุนแรง พรตพยายามห้ามชัชรีให้หยุดทำเรื่องเหลวไหล ชัชรีโกรธที่พรตว่าเลยสะบัดพรตออกแล้ววิ่งหนี พรตจะวิ่งตามแต่ถูกรูปปั้นชายไทยโบราณที่ประดับที่สะพานหล่นใส่จนตกลงไปในบึงน้ำพร้อมกับรูปปั้น ระหว่างความเป็นความตายนั้นจู่ๆวิญญาณทองเหอที่สิงสถิตอยู่ในรูปปั้นก็ได้สำแดงฤทธิ์จู่ๆท่าทีของพรตก็เปลี่ยนไปเป็นร่าเริงกรุ้มกริ่มแววตาเจ้าชู้ฉายชัดเขาตรงไปเผชิญหน้ากับครอบครัวของชัชรีทั้งๆที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดพรตพูดจาโต้ตอบกับทุกคนอย่างฉะฉานมั่นใจ ปล่อยมุกกระจายจนทุกคนประทับใจและทึ่ง เขาดูเหมือนจะเป็นพรตคนใหม่ไม่มีวี่แววของพรตคนเดิมเขาบอกพ่อถไงและแม่พิไลว่าภายใน3 เดือน เขาจะหาเงินมาสู่ขอชัชรี 50 ล้านตามที่ทไงต้องการโดยเร็วที่สุด ชลาลัยแสดงอาการเย้ยหยันต่อหน้าเพราะไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ พรตสัญญาอย่างหนักแน่นว่าถ้าทำไม่สำเร็จเขาก็จะเลิกกับชัชรี ทไงกับพิไลรับปากตกลง ถึงจะไม่เชื่อหน้าพรตแต่ก็เกรงไม่ได้เพราะท่าทีของพรตที่ดูสง่าและน่าเชื่อถือมากกว่าเดิม และที่สำคัญพรตไม่เคยโกหกเช้าวันต่อมาพรตก็ต้องแปลกใจที่มีเสียงลึกลับสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่ ขณะที่เขาพยายามหาว่าใครที่ส่งเสียงนั้น ชัชรีก็โทรมาหาเขาเพราะเธอกังวลกับสัญญาที่พรตบอกพ่อแม่ไว้ พรตงงเป็นไก่ตาแตกแถมสาบานว่าเขาไม่มีวันทำหรือพูดแบบนั้นแน่ๆแต่ก่อนที่เขาจะทะเลาะกับชัชรี เขาก็ได้ยินเสียงลึกลับนั้นบอกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย เสียงที่ดังข้างหูแต่หาตัวเจ้าของเสียงไม่ได้ ทำให้พรตใจหายเมื่อคิดได้ว่านั่นป่วยเป็นโรคจิตประสาทหลอนหูแว่วไปเอง ชัชรีจึงพาไปหาสนธยา จิตแพทย์หนุ่มอารมณ์ดีสนธยาสัมภาษณ์พรตก็ดูปกติไม่เหมือนคนจิตเภทเท่าไรนักแต่พรตยืนยันว่าได้ยินเสียงผู้ชายจริงๆจิตแพทย์เรียกชัชรีมาคุยแยกถามเรื่องชีวิตรักชัชรีเล่าว่าตั้งแต่เป็นแฟนกันมา ไม่เคยล่วงเกินเลยทั้งๆที่มีโอกาสได้อยู่กัน2 ต่อ 2แล้ว ชัชรีว่าพรตเป็นสุภาพบุรุษแต่จิตแพทย์คิดว่าพรตน่าจะเป็นเกย์ยิ่งทำให้ชัชรีจับผิดพรตไปใหญ่พรตเองก็เริ่มสับสนคิดว่าตัวเองเป็นเกย์ไปด้วย ก่อนที่เรื่องจะวุ่นวายไปกันใหญ่ทองห่อเลยต้องแสดงตัวว่าเขาเป็นตัวตนจริงๆลากพรตไปที่รูปปั้นตนในสวนสาธารณะ พรตตกใจที่รู้ว่าทองห่อคือผี ทองเห่อเป็นอดีตเป็นขุนนางเพลย์บอยในสมัย 0.6 แต่เพราะความเจ้าชู้หลายเมียจึงถูกเมียหลวงยิงตาย พร้อมกับสาปแช่งให้เขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดจนกว่าจะช่วยคู่รักแท้ให้ได้สมหวัง วิญญาณของเขาจึงสถิตอยู่ที่รูปปั้นในสวนสาธารณะซึ่งเดิมเป็นที่ดินบ้านเก่าของทองเห่อและถูกยกให้ทำสวนสาธารณะเพื่อให้คนพักผ่อนหย่อน ทองเห่ออยากสะสมบุญเพื่อจะได้ไปเสวยสุขบนสวรรค์สักที จึงตั้งใจจะช่วยให้ความรักของทั้งคู่สมหวัง แต่เพราะไม่ได้ออกเที่ยวมานานร้อยปี ทองเห่อจึงอยากเปิดหูเปิดตาผีเจ้าสำราญจึงขอยืมร่างของพรตในตอนที่พรตนอนหลับพรตไม่มีทางเลือก ผีทองห่อบอกให้พรตไปซื้อลอตเตอรี่ แต่เมื่อเห็นพรตไม่ใส่ใจคืนนั้นผีทองห่อก็เข้าสิงร่างของพรตและออกมาซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่ตัดหน้ากอบชัยผู้จัดการสาขา ที่สั่งให้แม่ค้าลอตเตอรี่เจ้าประจำไว้ แต่แม่ค้าถูกทองห่อไล่ใจให้หยิบลอตเตอรี่ชุดนั้นมาขายให้ ทองห่อถือโอกาสไปเปิดหูเปิดตาที่ทองหล่อ และสนุกสุดเหวี่ยง สร้างความฮือฮาให้กับนักเที่ยวกลางคืนเมื่อเขาโชว์ลีลาเป็นแรปเปอร์สุดเท่ ฉายา AKA ทองเห่อแรปสายสับขวัญใจสาวสาวเมตตากับเมาเพื่อนร่วมงานของพรตที่แอบชอบพรตอยู่ถึงกับทึ่ง ทองเห่อเห็นเมตตาก็เข้ามาจีบควงกันสนุกสุดเหวี่ยงกันอย่างเต็มคราบ ไวยกูลจำทองห่อได้รีบโทรไปรายงานชัชรีทันที พรตตื่นขึ้นมาด้วยความแปลกใจที่เขารู้สึกเหนื่อยราวกับไม่ได้นอนมาทั้งคืน ยิ่งเมื่อมาทำงานแล้วเมตตามาทักทายเขาอย่างสนิทสนม มาแซวว่าเขาเป็นเสือซ่อนเล็บระวังถ้าชัชรีรู้จะเป็นเรื่องพรตรู้ทันทีว่าทั้งหมดคือฝีมือของผีทองเห่อ ปีศาจแสนกลแต่ไม่ทันได้แก้ตัวกับชัชรี พรตก็ถูกกอบชัยใช้ให้ไปประชุมที่สาขาใหญ่แทน พรตใจลอยพยายามจะโทรหาชัชรีเพื่อปรับความเข้าใจจนถูกเทพเจ้าของธนาคารตำหนิที่ไม่ตั้งใจประชุม ทองห่อเห็นอมราภรรยาของเทพมีอาการป่วยแปลกๆรักษาทางแพทย์สมัยใหม่ก็ไม่หายเพราะถูกวิญญาณร้ายตามอาฆาตหมายชีวิตอยู่ จึงเข้าสิงร่างพรตเพื่อช่วยชีวิตตอมร่าไว้ได้ เทพกับอมราซึ้งใจจึงเลื่อนขั้นให้พรตเป็นรองผู้จัดการสาขา พรตพยายามปฏิเสธ แต่เมื่อเทพยืนยันและบอกว่าพรตเป็นพนักงานตัวอย่าง ประวัติดีเด่นมาตลอดจึงเหมาะสมกับตำแหน่งใหม่พรตก็รู้ทันทีว่าปีศาจแสนกลยื่นมือเข้ามาวุ่นวายแก้ข้อมูลประวัติของเขาเสียแล้ว ทีแรกชัชรีชอบที่พรตเลิกเคร่งขรึมสมถะ และที่เคยทำตัวสุภาพสำรวมกายใจกับเธอจนน่าเบื่อก็กลับมาเป็นสวีทโรแมนติกหวานแหววหวือหวามากมายจนถึงขั้นเจ้าชู้ใส่เธอแต่ไปไปเธอก็เริ่มเครียด เมื่อเขากลายเป็นนักเที่ยวมีสาวๆแปลกหน้าหลายคนที่เข้ามาทักพรตอย่างสนิทสนม แม้กระทั่งพวกพริตตี้โคโยตี้และพวกสาวนักล่าแต้มพรตยืนยันกับเธอทุกครั้งว่าเขาไม่รู้จักสาวๆเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สุมนทาไฮโซไม่ทรงเสน่ห์ที่กระโดดกอดคอเขาราวกับเป็นคู่รักร่วมเตียง พรตต่อต้านทองเห่ออย่างจริงจังพยายามสวดมนต์ไล่ผีด้วยคาถาต่างๆแต่ก็เหมือนทำให้ทองห่อกล้าแข็งยิ่งขึ้น เขาเข้าสิงพรตบ่อยขึ้น จนสามารถยึดร่างพรตได้ทั้งกลางวันกลางคืน ยิ่งยืดเวลาที่จะอยู่ในร่างพรตแต่ละครั้งได้นานขึ้น ยิ่งได้เรียนรู้ใจชัชรีก็ยิ่งประทับใจในความงามและความจริงใจที่เธอมีต่อพรต แล้วยิ่งรู้สึกสุขใจเมื่อมีเธออยู่ใกล้ ทองห่อพยายามบอกตอกย้ำกับตัวเองว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อชัชชี่ คือการช่วยให้ความรักของชัชรีกับพรตหวานขึ้น เขาจะได้ไปสวรรค์และวันที่ชัชรีดีใจสุดขีดเมื่อพรตถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินรางวัลถึง100 ล้านความฝันของเธอที่จะได้แต่งงานกำลังจะกลายเป็นความจริง พ่อผากับแม่ทองพ่อแม่พรตลงมาจากอุดรธานีมาเจรจาสู่ขอชัชรี ทไงกับพิไลเห็นทั้งคู่ก็ดูถูกสารพัดแต่พอผากับทองเอาเงินมากองตรงหน้าก็ตาโตไม่อยากเชื่อว่าพรตจะร่ำรวยขึ้นมาได้เพียงข้ามคืน ชลาลัยสงสัยคิดว่าพรตเป็นสินสอดเช่าแน่ๆแต่ชัชรียืนยันว่าพรตถูกรางวัลที่หนึ่ง ทไงกับพิไลหูผึ่งคิดว่าพรตต้องได้ของดีมาแน่ๆถึงแม้จะมีเงินตามที่สัญญาแต่ก็ยังถูกตั้งแง่หาว่าพรตไม่มีชาติตระกูลดีเหมือนกับไวยกูล ทองเห่อจึงใช้ร่างพรตสร้างสถานการณ์ว่าช่วยชีวิตเทพกับอมราไว้อีกครั้ง จนทั้งคู่เห็นถึงความดีถึงขั้นขอให้พรตมาเป็นลูกบุญธรรม พรตรู้ความจริงก็ไม่ยอมรับแต่ถูกผากับทองเห็นดีเห็นงามด้วย พรตจึงจำใจต้องย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเทพในฐานะลูกชายคนเดียวของเทพ ทไงกับพิไลเกรงใจเทพเลยยกชัชรีให้แต่งงานกับพรตตามที่รับปากไว้ สร้างความไม่พอใจแก่ชลาลัยและไวยกูลอย่างมากเมื่อพรตย้ายเข้ามาพักในบ้านของเทพ เหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นอ้อยสาวใช้ในบ้าน แอบเห็นพรตคุยกับผีทองห่อเลยมั่นใจว่าที่พรตถูกหวยเพราะเลี้ยงผี จึงตั้งเครื่องเซ่นขอขมาผีทองห่อถูกใจอาหารของอ้อยจึงยอมบอกใบ้ให้เลขหวยอ้อยถูกหวย และทำให้ทุกคนฮือฮาเมื่อเธอบอกว่ามีผีมาบอกเลขให้เธอ พรตรู้ว่าเป็นฝีมือของผีทองห่ออีกแล้ว ในงานมั่นของพรตกับชัชรีสุมนทาตามมาราวีและตั้งใจจะประกาศกลางงานมั่นเพื่อให้พรตรับผิดชอบ จนต้องทะเลาะกับเมตตาที่ทำตัวราวกับกิ๊กของพรต เพราะคืนก่อนงานมั่นทองห่อแอบใช้ร่างพรตไปขอทั้งสุมนทากับเมตตาแต่งงานเช่นกัน ชัชรีเสียใจอย่างมากไวยกูลได้โอกาสจึงพาชัชรีหนีไปพักใจที่ทะเล พรตโกรธทองห่ออย่างมากที่สร้างเรื่องให้เขา พรตพยายามติดต่อชัชรีแต่ก็ถูกชลาลัยตัดสายทิ้ง ทองห่อรู้สึกผิดจึงอาสาพาพรตไปหาชัชรี แต่ถูกพวกไวยกูลเล่นงานทองเห่อจึงได้แสดงอิทธิฤทธิ์สั่งสอนพวกไวยกูลซะหมอบ พรตเผยความลับที่เขามีเพื่อนเป็นผีให้ชัชรีฟัง ทองเห่อปรากฏตัวให้เห็นหารู้ไม่ว่าชลาลัยแอบดูอยู่ ชลาลัยจะกลัวเลยรีบบอกทไงกับพิไล แต่ทั้งคู่กลับเกิดความโลภอยากให้ทองห่อดลบันดาลให้สมปรารถนาบ้าง รีบจัดของเซ่นไหว้ยกขบวนกันมาที่บ้านของเทพทันที พิไลอยากเป็นนายกสมาคมทไงอยากให้หุ้นขึ้นและปึงปังกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ส่วนชลาลัยอยากให้สมหวังกับดิเรกรัตน์สสหนุ่มที่อนาคตไกลผู้ชายในฝันของชลาลัยแต่ดันมีเมียแล้ว ด้านทอง อ้อยและคนใช้ในบ้านเทพก็พากันแห่ขอหวยเช่นกัน จึงศึกแย่งผีกันเกิดขึ้นสร้างความไม่พอใจแก่เทพและอมราอย่างมาก ทองเห่อกลับเพลิดเพลินกับของเซ่นไหว้ พรตห้ามทองห่อไม่ให้เที่ยวให้พรใครส่งเดช แต่ชัชรีกลับให้ท้ายทองเห่อทั้งคู่เริ่มร้าวฉานกอบชัยเมตตาเมาและคนในธนาคารรู้ก็พากันมาขอบ้าง ทุกคนต่างก็พากันสมหวังตามที่ขอไว้กับทองเห่อ พอยิ่งได้ก็ยิ่งขอหนักข้อขึ้นเรื่อยๆชัชรีเริ่มตาสว่าง เห็นพ่อแม่พี่สาวพากันงมงายแถมพรที่ขอก็ยังเป็นเรื่องผิดไม่ถูกต้องทั้งนั้น จึงเข้าร่วมกับพรตเทพอมราและผาเพื่อหาทางส่งวิญญาณทองห่อให้ไปเสวยสุขบนสวรรค์ พรตไปปรึกษากับหลวงลุงที่เขาได้มาบวชเรียนที่กรุงเทพมหานคร แต่เด็กหลวงลุงแนะนำให้เอาเถ้ากระดูกของทองห่อมาทำพิธี อ้อยแอบได้ยินกลัวจะเสียแหล่งข้อมูลหวยจึงรีบมาปรึกษากับแม่ทอง และลงความเห็นว่าต้องสงบศึกเป็นพันธมิตรกับทไงและพิไล ไวยกูลรู้เรื่องผีทองห่อก็แค้นใจอยากได้มาเป็นของตัวเองบ้าง จึงปรึกษากับซินแสเพ้งคงที่ครอบครัวนับถืออยู่และแย่งเอาเถ้ากระดูกของทองห่อมาได้ เพ้งคงทำพิธีย้ายรูปปั้นทองห่อมาไว้ที่บ้านชัชรี และตัดขาดวิญญาณทองเห่อกับพรตทิ้งแล้วผูกเข้ากับไวยกูลแทน ไวยกูลโกหกชัชรีว่าได้ทำพิธีให้ทองห่อไปเกิดแล้ว ชัชรีหลงเชื่อ ไวยกูลได้โอกาสแก้แค้นสั่งให้ทองห่อทำร้ายพรต ทองห่อพยายามเตือนพรตแต่ก็ทำไม่ได้ ถูกบังคับให้เข้าสิงพรตทำเรื่องเลวร้ายกับทุกคน และทำให้พรตกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาชัชรี จนในที่สุดพรตก็ถูกเทพและอมราตัดขาดจากการรับเป็นบุตรบุญธรรมและถูกไล่ออก พรตกลายเป็นคนตกอับหมดหนทางไวยกูลขู่จะทำร้ายชัชรีบังคับให้พรตเลิกกับชัชรี พรตเป็นห่วงชัชรีจึงจำใจต้องเลิก ชัชรีเสียใจอย่างมาก ไวยกูลได้โอกาสหมายจะปั้นชัชรี ทองห่อมาช่วยไว้ได้แต่ทองห่อถูกไวยกูลทำร้ายอย่างทรมาน ชัชรีสงสารทองห่อไปหาพรตเรื่องหาทางช่วย พรตน้อยใจชัชรีเห็นทองห่อดีกว่าตนเอง ชัชรีจึงตัดสินใจไปช่วยทองห่อเพียงคนเดียวเลยถูกไวยกูลจับตัวไว้ พรตตามมาช่วยได้ทันและช่วยให้ทองห่อได้เป็นอิสระ ซินแสเพ้งคงใช้พลังคุณไสยเล่นงานพรต ทองเห่อปัดพลังนั้นออกคุณไสยเข้าไวยกูลและเพ้งคงแทน แต่ชัชรีกลับถูกลูกหลงไปด้วยเรื่องราวจะจบลงอย่างไรพรตกับชัชรีจะรอดปลอดภัยหรือไม่ และใครที่จะมาปลดปล่อยดวงวิญญาณของผีทองห่อให้ไปสู่สุคติ ติดตามชมกันต่อได้ในละครปีศาจแสนกล